จากที่ดูคลิปวิดีโอคุณสมคิดและวางกูลในหัวข้อเป้าหมายคือทุกอย่าง ได้ทำให้ฉันทราบว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อกันว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อะจะต้องเก่งฉลาด เรียนสูง มีความรู้ มีโอกาส โชคดี มีวาสนา จริงเหรอ ส่วนตัวฉันเมื่อก่อนเชื่ออย่างนั้น แต่พอได้มาฟังเรื่องราวของคุณสมคิดแล้ว ก็ทำให้ฉันทราบว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้จะต้องมีเป้าหมายในชีวิตคือทั้งหมด 7 ข้อ คือข้อ 1 ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน
เออเราอะ อย่างเช่นเราตั้งเป้าหมายของเราใช่ไหมว่าเราอยากเป็นครูเราก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือและสอบครูให้ได้ใช่ไหม
ใช่ ข้อ 2 ก็คือขนาดของเป้าหมายต้องไม่เล็กหรือว่าใหญ่เกินไป
ก็คือเป้าหมายของเราที่เราวางไว้อะต้องไม่เล็กเกินไปต้องไม่ใหญ่เกินไปคือขั้นแรกของการที่เราจะสอบบรรจุคุณครูได้เนี่ยขั้นแรก เริ่มจริงๆก็คือต้องเรียนให้จบภายในระยะเวลา5 ปีเราถึงจะ มีเป้าหมายที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้
ค่ะข้อ 3 เป้าหมายต้องสัมพันธ์กันระหว่างขนาดและระยะเวลา
เอออย่างเช่นเรา ชอบเด็กใช่ไหมเราก็มาเป็นครูปฐมวัยเพราะมาว่ามันเป็น อะไรที่เข้ากันอย่างเช่นเป้าหมายเราอยากเป็นครูแล้วเราก็ชอบเด็กรักเด็กแล้วเราเอาสองอย่างเนี้ยมารวมกัน มันก็ทำให้เรามีความสุขในการทำงานของเราใช่ไหม
ใช่ ส่วนข้อ 4 นะ คือประกาศให้โลกรู้ มันเป็นกลยุทธ์ที่จะกดดันตัวเองอ่ะ
เออแล้วแบบเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าประกาศให้โลกรู้มันก็ไม่ใช่นะแต่เราอะได้ให้สัญญากับพ่อแม่และพี่ไว้ว่าถ้าเราเรียนจบทำงานภายใน3 ปีอะเราจะสอบบรรจุครูให้ได้แล้วแบบนี้เนี่ยมันเป็นการกดดันตัวเองหรือเปล่า
มันก็เป็นส่วนหนึ่งคือก็เหมือนเราแบบต้องทำให้ได้เพื่อจะให้พ่อแม่ภูมิใจไง อ่า
อ๋อ
ส่วนข้อ 5 คือหาวิธีปฏิบัติที่เหมาะสม
หาวิธีปฏิบัติที่เหมาะสมเหรอ เออแล้วถ้าอย่างว่าเราได้ทำงานเงี้ยแล้วเราต้องสอบบรรจุครูให้ได้ภายใน3 ปี เราก็ต้องแบ่งเวลาว่าเราต้องหาเวลามาอ่านหนังสือเพื่อที่เราจะได้มีความพร้อมในการ สอบบรรจุครูใช่ไหม
ใช่ ส่วนข้อที่ 6 ก็สำคัญนะ คือเมื่อเราหาวิธีปฏิบัติได้แล้ว เราต้องลงมือปฏิบัติทำทันทีเลย
ก็คือถ้าสมมติว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราเรียนจบปุ๊บเราจะต้องสอบบรรจุครูให้ได้ใช่ไหมเราก็ต้องเริ่มทำทันทีเลยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ก็คือต้องเรียนจบในระยะเวลาที่เราตั้งไว้ แล้วก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้ว่าขั้นแรกของการที่จะสอบบรรจุได้อะเราต้องตั้งใจเรียนก่อนอย่าผัดวันประกันพรุ่ง
ใช่ ใช่ ข้อ7นี่สำคัญที่สุดเลยนะคือ ไม่ว่าจะยังไงก็อย่าหยุดที่จะทำโดยเด็ดขาด
ถ้าสมมุติว่าเรามีเป้าหมายแล้ว สิ่งที่เราไม่ควรจะหยุดก็คืออย่าหยุดที่จะ ตั้งเป้าหมายอย่าหยุดที่จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมถ้าสมมุติว่า เราคิดว่าเราจะเรียนให้จบภายในระยะเวลา5 ปีหลังจากนั้นประมาณเวลาหลังจากที่เรียนจบสักระยะเวลา2-3 ปีเราต้องสอบบรรจุครูให้ได้ถ้าสมมุติว่ามีคนมาพูด ให้เรารู้สึกกดดันตัวเองว่าเออมันยากอย่างนี้นะมันทำไม่ได้หรอกคนเก่งกว่าเราก็ยังทำไม่ได้เลยเงี้ยเราต้องจิตใจของเราก็ต้องเข้มแข็งต่อคำพูดคน
ใช่ แล้วจากที่ว่าดูคลิปวิดีโอของคุณสมคิดมาเนี่ยก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่ว่า จะทำให้แบบเราเนี่ยรู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีระบบเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อที่จะให้ชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จได้
แต่เราอ่ะเขาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเราคือว่า เออเราทำ ทุกอย่างเราต้องมีเป้าหมายของตัวเองแล้วเราทำเป้าหมายของเรานั้นให้สำเร็จทำเป้าหมายนั้นเป็นระบบเป็นขั้นตอนเพื่อที่จะ ทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จ
สำหรับเรานะคุณสมคิดเขาเป็นเป้าหมายให้เรารู้จักมีเป้าหมายไปทีละขั้นทีละตอนโดยที่ไม่รีบเกินไปหรือว่าไม่คิดจะฝันอย่างเงี้ย
อืมงั้นต่อไปนี้เราก็ต้องทำเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้อะให้สำเร็จตามขั้นตอนของเขา
ค่ะโอเค